สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ โอ้ย กะเพรามันกัดอ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยกะเพรากัดขา โอ้ย กะเพรามันมาจากไหนเนี่ย กัดขา โอ้ย สวัสดีค่ะ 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 ใช่แล้วเพิ่งออกกำลังกายเสร็จเลย สดๆร้อนๆ โอ้ยกะเพรากัดขา ไม่น่ารักเลย สวัสดีค่ะ มาสวัสดีค่ะ ตอนแรกว่าจะไม่มาแล้ว แต่ว่าคน ไลน์ไปถามเรื่องกระบอกน้ำเยอะมาก เพราะว่าเรามีกระบอกน้ำแบบใหม่ออกมาแล้ว นี่ บรรจุของได้เยอะมาก แล้วคนก็ถามมาเยอะมากในไลน์ ใช่ เขามีขายแยกด้วย แล้วก็มีขายพร้อมโปรด้วย อุ้ย กะเพรากัดขา มะกรูดมันโตแล้ว มันต้องไปใช้ชีวิตเองไง มันก็เลยไม่อยู่แล้วบ้านเนี้ย เฮ้ย เฮ้ย กะเพรามันไม่อ่อนโยนเลยอะมันกัดขา กระบอกนี้นะคะ ที่ซื้อแยก อันนี้เขาขายมีขายแยกให้ด้วยนะ แล้วก็ใครจะซื้อพร้อมโปรได้ ที่บอกว่านี่เลยมันเก็บของได้เยอะมาก เจ๋งอะเก็บของได้เยอะมาก นี่ให้ดูกระบอก อันนี้เป็นสีฟ้า มีกระบอกข้างในให้ด้วย แถมให้ด้วย มีลายเซ็นให้ด้วย สำหรับคนที่ ทานโปรตีนแล้วบอกว่าเราควรจะทานโปรตีนวันละกี่กรัมดีกระบอกเนี่ยช่วยได้ ถ้าเราต้องทานโปรตีนวันละ2ซองอีก1ซองเก็บไว้ได้หรือว่าใครจะทานวิตามินทุกวันสามารถเก็บใส่วิตามินใต้ขวดนี้ได้เลย พกไปได้เลยอะ เก๋มาก มีน้อง <laughs> อะไรกี่บาทคะขายแยก390ค่ะแต่ว่าถ้าซื้อพร้อมโปรอ่ะก็จะเป็นแบบถูกแล้วก็ได้ของแถมก็ได้กระบอกน้ำแถมไป ลองไปถามนะลองไปถามแอดมินเขาเลยว่า มีโปรอะไรบ้างคะเพราะว่ามีโปรลับๆซ่อนอยู่เยอะมากจริงๆในไลน์แอดอ่ะคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีก ใครที่แบบต้องทานวิตามินทุกวันต้องพกไปโรงเรียนบ้างไปที่ทำงานบ้างไปที่แล้วแต่เราไปที่ไหนอะคือเนี่ยสามารถเก็บวิตามินได้เลยข้างใต้หรือว่าใครจะกินโปรตีนวันละ2ครั้งก็จะเก็บไว้ได้ข้างในอีกได้อีก1อัน เนี่ย เนี่ยได้เลย มี2ล็อกเลย พกพาง่ายมาก ทีเดียวครบจบเลยเก๋มากบอกเลย เพราะว่าพี่ลงสตอรี่แป๊บเดียวคนถามในไลน์แอดเยอะมากมากมาก เกือบไม่ได้มาไลฟ์แล้วแต่พอเห็นคนถามปุ๊บเราก็มาบอกเลยว่าแบบเป็นไงบางคนก็ถามว่าว่ามันเป็นกระบอกแบบไหนคะมีทั้งหมดสีอะไรบ้างก็มีสีชมพูสีฟ้าสีส้มแล้วก็สีเขียว ปักหมุดได้ไหมปักหมุดอะไรอ่ะ อุ้ยคันขาเฮ้ยน้องกะเพรากัดขาเฮ้ย อ้าวแสดงว่ามันไม่ได้อยู่ในโปรของโปรตีนใช่ไหมแก้วอ่ะ ใช่ไหม ได้เดี๋ยวพี่ไปให้เขาทำโปรไว้ให้ เอาใหม่เดี๋ยวพี่ไปให้เขาทำโปรไว้ให้เอาไหม เพราะว่าปกติโปรตีนอ่ะเขาก็ขาย5แถม2อยู่แล้ว10แถมเท่าไหร่10แถม5ด้วย ถูกมาก เพราะว่าอันนี้จริงๆอ่ะกระบอกน้ำมันเพิ่งมาเมื่อวานพี่เพิ่งได้มาเมื่อวานนี้เองโปรอาจจะยังแบบคลาดเคลื่อนนะแต่ว่ามีโปรแน่นอน แล้วถ้าใครจะซื้อแยกก็ซื้อแยกได้ คือดีมาก ส่วนนี้เลยโปรตีนใครได้ลองไปกินแล้วบ้างแล้วบอกสิว่าโปรตีนอร่อยไหม อร่อยเหมือนที่พี่กินไหม นี่เลย ลองไปทานดูนะโปรตีนอร่อยมากและมีประโยชน์คนที่แพ้นมวัวทานได้นะคะ อุ้ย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  กะเพรากัดขา งงเข้ามาตอนไหนเนี่ยกะเพรา <laughs> เห็นไหมโปรตีนอร่อยใช่ไหมลองแล้วใช่ไหมเขาใส่โปรไบโอติกไปด้วยนะอันนี้มาช่วยเรื่องดูดซึมรับรองว่าเราดูดซึมโปรตีนได้ดีแน่นอน เราก็ใส่ superfood ลงไปให้ด้วย ช่วยระบบขับถ่ายด้วยนะทุกคน มีโปรตีนที่ไหนใส่ superfood ให้ไม่มีหรอกมีที่นี่แหละ เพราะว่าพี่ชอบกินไงพี่ก็เลยใส่ superfood ลงไปด้วย น้องแพรเก่งมากบอกเลยน้องแพรน้องเมิร์ฟเก่งมาก คิดสูตรยังไงก็ไม่รู้โปรตีนพี่ก็กิน superfood พี่ก็กินก็ใส่ลงไปเลยทีเดียวจบ อร่อยมาก พี่ลองกินกับ Green Mix อร่อยมากไม่มีกลิ่นผักเลยไม่มีกลิ่นเลยกินชาเขียวอร่อยมากลองต้องไปลอง อย่าลืมเดี๋ยวพี่ไปแอบกระซิบไปพี่กดดันให้เดี๋ยวพี่ไปกดดันแอดมินให้แอบกดดันน้องเมิร์ฟน้องแพรให้ว่าต้องโปรกระบอกน้ำต้องมาแล้ว เพราะว่ากระบอกน้ำเพิ่งมาจริงๆเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลย แล้วพี่ก็ได้มาทั้งหมด4สีด้วย <laughs> ใครอะ FC น้องกะเพราอะ ไม่ได้นะกะเพรากัดขาพี่นะวันเนี้ย ไหนคะไหนคะ อ๋อให้แอดอ๋อได้เข้าใจแล้วพี่กี้บอกว่าให้อ๋อเดี๋ยวพี่พินไว้ดีกว่า กระบอกน้ำค่ะ กระบอกน้ำ3ชั้น กระบอกน้ำ กระบอกน้ำนะคะใครอยากได้ เผื่อใครยังไม่มีกระบอกน้ำ .13 มาแอดมาค่ะกระบอกน้ำ อ้าวใครอยากได้โปรอะไรในนี้มีเยอะมาก เมสฟู ผง ผัก ต้องเขียนผงผักก่อน ไม่ได้หรอกเดี๋ยวจะมีคนแกล้งพี่อีก ผงเบอร์รี่ เม็ดฟู แอดไปจ้า เดี๋ยวจะมีคนแกล้งพี่วันนี้พี่ก็จะมาเร็วเค็มเร็วอีกเหมือนเดิม เพราะว่า ตั้งแต่โพส story มาโอ้โหในไลน์แอดแตกมาก คนถามเยอะมาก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  เพราะอย่างโปรตีนเนี่ยเพราะตอนแรกๆอ่ะคือเราก็ไม่ทำขายไงเราก็ทำขายไปชุดแล้วก็ให้ไปอย่างละอันละอันแล้วคนบอกว่าโปรตีนอร่อยมากเขาก็เลยบอกว่า แล้วก็จัดโปรไปเลยค่ะ5แถม2 10แถม5ตกซองละ66บาทเองถูก990อ่ะ ซื้อ10ซองแถม5ซอง990เองอ่ะถูกมาก ก็ลดแลกแจกแถมบอกแล้วในไลน์แอดอ่ะ โปรเยอะมาก โชว์ทุกสีเลยได้ไหม ได้เดี๋ยวไปหยิบมาให้ ได้ มาแล้วค่ะทุกสีเลย มาแล้วทุกสีเลยเดี๋ยวให้ดูสีจริงนะ อ้าวใครอยากได้สีไหนชอบสีไหนเอาดูเอา อันนี้สีเขียว อันนี้สีเขียว อันนี้สีส้มอ่อนสีส้มนะ อันนี้สีชมพูสีชมพูพี่ใช้แล้วนี่สีชมพูแล้วก็มีสีฟ้า สีสีเลย นี่นะคะอย่าลืม อ้าวนี่นะสีสี พี่อุ้มก็ไม่ไหวอ้าวดูนะสีสีพร้อมกันอ้าว เห็นไหมเนี่ยพี่ยืดจนคอพี่หดหมดแล้วเนี่ย สีสีนะนี่ อู้ สีสีคุ้มมาก อะไรอ่ะ ดูดิกินหมดแล้วอ่ะแป๊บเดียว กินโปรตีนยังไงให้เลยข้างปากงง ชอบสีไหนเหรอชอบสีฟ้ากับสีชมพู จริงๆก็ชอบทุกสีแหละแต่ว่าชอบสีฟ้ากับสีชมพู สังเกตไหม ว่า ของแถมทุกอันน่ะถ้าเลือกสีได้มันก็จะเป็นสีฟ้าสีชมพูและสีเขียว เพราะว่าเป็นสีที่พี่ชอบไง เห็นไหมช่วงที่แถมกระเป๋าก็เป็นกระเป๋าสีฟ้ากับกระเป๋าสีชมพูใช่ไหมกระบอกเช็ครุ่นแรกก็เป็นสีเขียวใช่ไหม พอรุ่นหลังมาทำสีสีเลย อันนี้ถ้าเราซื้อแยกเนี่ย390ส่วนจะมีโปรอ่ะเดี๋ยวพี่ไปกดดัน เขาให้นะ ได้ไหม ได้ไหมเดี๋ยวพี่ไปกดดันเขาให้ว่ามีโปรอะไรถึงแถมกระบอกน้ำรุ่นนี้แต่ว่าคุ้มจริงๆนะคนที่แบบ วันหนึ่งต้องกินโปรตีนแล้วเราก็ต้องเอาโปรตีนไปด้วยบางทีเราก็กินแบบ2ซองมั่งอะไรมั่งเราก็สามารถเก็บไว้ได้คนที่ทานวิตามินเนี่ยก็สามารถใส่วิตามินไว้ได้เลยเนี่ย คือ คุ้มมากเก๋มาก โปรตีนตอนนี้ขายเป็นซองค่ะเพราะว่าตอนแรกว่าจะทำแค่ทำกินเอง แล้วมันอร่อยแล้วมันดีแล้วมันมีประโยชน์แล้วก็ใส่ superfood ไปด้วย นั่นแหละก็เลยโอ๊ยกะเพราอ่ะ กัดขาคันหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย <laughs> ของฟรีมีไหมคะมีค่ะของฟรีค่ะ ลองไปถามใน LINE แอดดูว่าเป็นยังไง บอกว่าใน LINE แอดพี่คุ้มสุดแล้วจริงๆลดแลกแจกแถมและโปรเยอะมากโปรรับก็มีแถมฟรีก็ได้เขาแจกให้ด้วยแถมแล้วที่สำคัญหนึ่งเนี้ย ส่งผิดส่งถูกด้วย <laughs> สั่งอีกอย่างหนึ่งส่งอีกอย่างหนึ่งก็มีนะ เราไม่ได้แกล้งเขานะแต่มันเป็นเรื่องจริง <laughs> ถ้าไหนใครส่งผิดไปก็ขออภัยด้วยนะ เปลี่ยนได้ถ้าผิดอ่ะ <laughs> กินข้าวยังค่ะเพิ่งออกกำลังกายเสร็จแล้วก็เมื่อกี้เพิ่งทานโปรตีนไปเราจะกินไข่ต้ม ใช่ลดไขมันรีดไขมันนิดนึงเพราะว่า ตั้งแต่ก่อนปีใหม่มาธันวาจนถึงปีใหม่มาเฉลิมฉลองเยอะมากกินเยอะมากไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองเท่าไหร่ ก็เลยบอกว่าหลังปีใหม่ตั้งใจแล้วว่าจะหันมาดูแลตัวเองมากๆขึ้น ไม่ได้แล้ว <laughs> เราควรดีใจใช่ไหมใช่ค่ะเราควรดีใจค่ะที่เขาส่งผิดบ้างส่งถูกบ้างอะไรอย่างเงี้ยควรดีใจนะคะ <laughs> ลองไปถามดูนะใครอยากได้โปรอะไรเพราะว่าแต่ละโปรมันก็จะมีของแถมไม่เหมือนกันหรือว่าถ้าใครอยากได้โปรนี้แล้วว่า แต่ว่าอยากได้ของแถมอีกอันหนึ่งก็ลองไปคุยนะไปต่อรองกันได้ น้องเพอน้องเมิร์ฟกับน้องแพรใจดีมาก เขาเป็นคนใจดี ไปขอไปอ้อนๆหน่อย พี่ค่ะพี่แพรพี่เมิร์ฟค่ะแอดมินค่ะอยากได้อันนี้แล้ว ขอของแถมอันนี้ได้ไหมคะ โปรตีนนะคะยังหาโปรไม่เจอเหรอโปรต้องเจอค่ะถามเลยค่ะว่าโปรตีนมีโปรอะไรบ้างคะนี่ ไปถามเลยในนั้นเลยอยากได้อะไรอยากได้เม็ดฟูสีแดงอยากได้เม็ดฟูสีเขียวอยากได้เม็ดฟูผักหรือจะเป็น green mix berry mix อะไรเงี้ยมีโปรอะไรบ้างเราอยากได้ตัวไหนถามเลยว่าแล้วซื้ออันนี้มีโปรอะไรบ้างคะ ไปถามเลย เพราะว่าวันนี้ คนถามเยอะมากในไลน์แอดจริงๆ เพราะฉะนั้น ทุกคนคะไปเถอะค่ะลดแลกแจกแถมอยู่ในนั้นค่ะบางทีก็พี่บอกเลยที่สำคัญคือบางทีแอดมินก็ส่งของผิดส่งของถูกมากอันนี้คือโปรโมชั่นพิเศษนะคะส่งผิดส่งถูก <laughs> ไหนไหน จะไปแล้วนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ตัวเปียกมากแต่ก็ยังไม่อยากอาบน้ำเพราะว่าร่างกายกำลังร้อนอยู่ จะไปแล้วนะคะทุกคนอย่าลืมนะแค่แวะมาบอกเฉยๆว่าเนี่ยมันมีสีสีทั้งหมดเป็นอะไรบ้างรับรองคุ้มมากจะซื้อแยกก็ได้หรือจะซื้อในโปรก็ได้ลองไปถามเขาเลยว่ามีโปรอะไรดี โอเค อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะทุกคน นะคะออร์แกนิกชีสนะคะ น้องแพรน้องเมิร์ฟอย่าลืมนะคะ โปรต้องมาแล้วนะคะกระบอกน้ำอันใหม่อะค่ะ อย่างนี้เลยเพราะว่าเป็นไหนๆมันก็เป็นกระบอก shake แล้วเราก็ทำแบบซื้อโปรตีนแล้วแถมกระบอกน้ำไปเลยกระบอก shake ไปเลย แล้วคนก็จะรู้ว่าโปรตีนที่เขากินอยู่นั้นมีประโยชน์มากกว่าที่คิด นะคะไปถามเลยรีบไปถามเลยนะคะใครไปแล้วนะคะทุกคนบ๊าย